ขาใหญ่ใหญ่ อืมดอกขาหักนะ ดอกนี้ตูมเอาเจ้า ตะไคร้ สวัสดีตอนเช้าเจ้าพี่น้องสุภุสคน คลิปนี้ก็ ปาขึ้นเขาหาอยู่หากินนะเจ้า อีกแล้วเจ้ามาหาเฮ็ดเจ้า ยังต้องขึ้นไปอีก สักพักนึงนะเจ้า จะถึง ตรงม่องที่เขาหาเห็ดกัน เห็ดตะไคร้เจ้า เห็ดตะไคร้เจ้า ดอกบานละ โอ้ยแมงหลอน ขอเนอะขอเนอะ อืม ดอกนี้แบบได้ ดอกนี้ได้อยู่เจ้าเห็ดผึ้งเหลืองเห็ดผึ้งหวานนะเจ้าแกงลำ ไปแกงเขาเอานี่ออกเนี่ย นี่เอาไปตัวนะเจ้าเพียงทำเชื่อเห็ดนะเจ้า ดินแห้งมากเลยเจ้า ใบไม้ก็แห้งขนาด เห็ดตะไคร้นะเจ้า เคลียร์โดนเซมอนเจ้า เก็บเอาเนาะ ดอกนึงดินมันแห้งแล้วเจ้า ดอกนี้ตูมเอาเจ้า ตะไคร้ ปุ๊บก่อน นี่ดอกเจ้า นี่เราเหยียบไปแล้ว ดอกนี้ได้เจ้า ดอกนี้เจ้า เอาเห็ดเนาะ อันนี้มันคือเห็ดตะไคร้นะเจ้า แต่ว่ามัน มันเริ่มแห้งแล้วเจ้ามันบ่มี ฝนมันบ่ตก เนี่ยนะ ดอกเจ้าฝนบ่ตกเขาอาจจะบ่ใหญ่นะเจ้าเอาก่อน สามนี่โดนเหยียบไปแล้วดอกเนี่ย เอาตัวนั้นต่อ มันฝนบ่มีเจ้า ตอนนี้เทมปอแจวแล้วนะเจ้า ปอได้ตำน้ำพริกสักถ้วยละ น้อยแต่มาเอาเจ้าเสือมันใหญ่นะ อืมแต่ดินก็แห้งแห้งเจ้า โอ้นี่ ดอก อืมเหี่ยว ขาเหี่ยวแล้วเจ้า เนี่ยอากาศมันร้อน โอ้โหสองดอกนี่จะโตก่อนกำลังออก นี่อีก ดอกนี้เป็นคอเถอะอันนั้นกินมาได้แล้ว อืม สวัสดีเจ้า อันนี้บ่ใจเห็ดตะไคร้นะเจ้าเป็นเห็ดน้ำแป้งแหละรสชาติเหมือนน้ำแป้งแต่หน้าออกเขียวๆหน่อย ตูมเห็ดตะไคร้เจ้า เห็ดอยากวายแล้วเจ้า เนี่ยเห็ดผึ้งเนี่ยเนาะ มาได้ละ เชื้อ ตอนนี้เดินอ้อมโคกอ้อมดอยเจ้า ได้ เป็นได้เห็ดตะไคร้หมอกสัก แจวสักตำน้ำพริกนะเจ้า แค่ก็เลยเดินออกมาอยู่ข้างนอกจ้ะ ตอนนี้พ่อเช็คกันอยู่ตรงไหนเหรอ เห็ดตะโงกเจ้าหอดบ่ทันได้เท่าเลยเจ้า แห้งตายก่อน เห็ดผึ้งเจ้า ได้อยู่ มันเข้าไปตั้งไกลเจ้านี่ โอ้นี่นี่ตุ๊กตา นี่ดอกนี่ นี่อีก เดินเข้าไปตั้งไกลบ่ได้เห็ดเจ้า มาหาข้างนอกเนาะ เห็ดผึ้งตุ๊กตาเนี่ย โอ้ยขา ขาแบบ เหนียวแล้วเจ้าไม่แห้งดอกได้อยู่เจ้า แต่เพื่อทำเชื่อเจ้า นี่บ่ได้เจ้า ผึ้งหวานเจ้าอันนี้แกงหวาน มีกี่ดอก มีเห็ดผึ้งแดงคามนะเจ้าหรือเห็ดผึ้งแดงขาเน่า ไม่ได้เจ้าอันนี้คงเอาไปทำเชื้อนะเจ้าปีหน้าเขาจะได้เก็บใหม่เนาะ อืมมีได้เจ้า อีกดอกนึง เป็นเห็ดผึ้งเหลืองเจ้า โอ้นี่ก็ได้ เชื้อ เห็ดแดงก่อเจ้า เห็ดอันนี้กินหวานนะเจ้า เห็ดผึ้งดำเจ้า ดอก อันนี้แกงล้ำนะเจ้า ดอกดีดอกงามจ้ะ <laughs> เห็ดที่งามงาม เห็ด ผึ้งตุ๊กตาเจ้าอันนี้ คนเหนือเขาห้องเห็ดห้าก็เจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ยดูขา อะไรมาก ดอกกำลังน่าฮักนะเจ้า เริ่มมาแล้วเจ้า ผางามงาม อืม แมงโบ้งกินเจ้า ขอเนอะขอเนอะอ่ะ นี่อันนั้น เดี๋ยวปาดเถอะ ถืออันนี้ไปกิน เห็ดไข่สองดอกเจ้า เห็ดผึ้งไข่ หนึ่งลูกมันตัวเจ้า อืมนี่เห็ดตุ๊กตาเจ้า เห็ดผึ้งมีสองดอก อืมดอกตาหักนะเจ้า อืมดอกน่าหักขนาดเลยเจ้า อ๋อ มีลูกมีหลานนั่นเลยเจ้า อืม เจอทำเล็กเจ้า ดอกนึงขาใหญ่ไง อืม แกงแซ่บแกงลำเจ้าเนี่ย นี่ดอกเจ้า อืมนี่อีกสองดอกก็เจ้า สองดอก เห็ดผึ้งตุ๊กตาเลยเจ้าแต่ดอกไม่ใหญ่ อืมในบวงท่ามากินละ มาหาแต่กันเจ้า โอ้ยนะเปิ้นได้เฮ็ดแต่โมงโก้งเฮ็ดละโงกแล้วเจ้า โอ้อันนั้นแล้วเจ้า
หมดกันแล้วครับ
โอ้ บ่ได้แกงนะเจ้าเนาะ
ครับ
แพงไปได้เฮ็ดละโงกเลย <laughs> ขอบคุณเจ้า
ครับ
ผลงานของแพงวันนี้นะเจ้าก็หมกพอได้อยู่ได้กินเนาะตอนแรกแพงกลัวแพงจะบ่ได้เฮ็ด ละเจ้าเพราะว่ามาเจอช่วงแรกเฮ็ดตะไคร้เฮ็ดหยังก็ทรงดอกแห้งดอกเหี่ยวละเจ้าดีโชคดีมาเจอเนี่ย เป็นหมู่เฮ็ดผึ้ง ตุ๊กตานะเจ้าเนาะบ้านเฮาห้องเฮ็ดห้าก็ทางเหนือห้องเนี่ยเฮ็ดหมู่นี้ เจ้านี่ พอได้อยู่ได้กินนะเจ้าเนาะ เอาละเจ้าสำหรับคลิปวันนี้แพงก็ คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้ตัวอีนะเจ้า หากมักหากชอบจะได้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะเจ้าคอมเมนต์มาหากันได้นะเจ้าบางทีแพงก็อาจจะตอบคอมเมนต์จ้าน้อยนะเจ้าเพราะว่าบางทีไปถึงบ้านก็ ติดงานทางบ้านตัวนะเจ้าแล้วก็ ตื่นเช้ามาบางทีก็หีบมาป่ามาดอยลงภูใจสักกำมันนะเจ้าก็เข้าไปดูเนาะตั้งคอมเมนต์คอมอย่างพี่น้องก็อาจจะตอบช้าหน่อยเจ้าก็สุมาอภัยตัวนะเจ้าเนอะสำหรับคลิปหาเฮ็ดวันนี้นะเจ้าที่เชียงคำก็น่าจะได้ถึงได้แค่วันนี้นะเจ้าพรุ่งนี้อย่างนี้ก็คงจะพักก่อนนะเจ้าเพราะว่าดอยทางนี้รู้สึกว่ามันมันมันเริ่มวายแล้วเจ้าดินมันแห้งแล้วเจ้าเฮ็ดมันวายเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีเจ้า เดินลงไปหำไก่อยู่นะเจ้า